สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็ความต้องการค่อนข้างเยอะในรุ่นเกรดของ รุ่นยกสูงนะครับ กับรุ่น Cab 4 1.9 Z เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ก็คือเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าจัดตามโปรที่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็โปรที่ลง โฆษณาไว้นะฮะที่ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าโอเคชอบนะครับคันนี้การตกแต่งก็เริ่มต้นด้วยโช้คอัพครับคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพกระบอกสีแดงนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งได้แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆนะครับ สวยด้วยหล่อด้วยนะฮะทรงแบบนี้นะครับนี่ฮะ สีบรอนซ์ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่อมตะนะครับ ลูกค้าจะออกรถไปกี่ปี ก็ยังคงสภาพสีเหมือนเดิมนะครับ กับสีนี้เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ อย่างคันนี้ล้อคันนี้ก็คือใส่ล้อ TE 37 SUV ก้านยกนะครับ รัดด้วยยาง 265 60นะฮะไม่มีโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือล้อนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขของโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนจากล้อเดิมเป็นล้อชุดนี้ครับ ขนาดความกว้างคันนี้ก็คือ 9 นิ้วครึ่งนะครับ ล้อหลังก็เช่นเดียวกันครับ9ครึ่ง แล้วก็ใส่ซีรีส์ยางเท่ากัน 265 60 ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็น ทรงที่ ยอดฮิตนะฮะล้อแบบนี้กับรถทรงแบบนี้นะครับ ส่วนฟิล์มอันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์ม 60%รอบคันฟิล์ม ดำ เงาแบบนี้นะฮะก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ รถสีบรอนซ์ตัดด้วยฟิล์ม สีดำแบบนี้ ส่วนด้านในทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ในรุ่นเกรด Z ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังเบาะหนังก็คือเป็นเบาะหนัง Coolmax อยู่แล้วนะครับ ติดตั้งจากโรงงานระบายความร้อนได้ดีนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็หัวเกียร์มีหุ้มหนังด้วยนะครับ รวมกระทั่งถึงแผงคอนโซล ตรงนี้ก็ หุ้มหนังจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มาจากโรงงานนะครับ ไม่สามารถที่จะมาทำด้านนอกได้นะฮะอย่างเบาะ Coolmax ก็คือไม่สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้ทำจากโรงงาน ส่วนด้านหลังเอกลักษณ์ของรุ่น Z ก็คือจะมี แอร์ตอนหลังให้อยู่แล้วครับเนี่ยครับ รุ่น LDA จะไม่มีนะฮะจะมีในรุ่น Z นี่คือความสวยงามของรุ่น Z นะครับ ก็เป็นรุ่นที่เริ่มต้นมีแอร์หลังนะครับ ก็จะมีรุ่นที่ท็อปกว่ารุ่น Z ก็จะมี ZP แล้วก็รุ่น M นะครับ เป็นรุ่นที่ราคา ใกล้ๆกับรุ่น LDA นะครับ ส่วนคันนี้ก็คือมีการติดตั้งท่อซิ่ง อันนี้ลูกค้าเลือกท่อซิ่งออกท้ายปลายไดนะครับ แล้วก็มีกระบะ liner ให้นะครับ ทุกอย่างที่อธิบายไปณตอนนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าทำเรื่องลูกค้าก็จะได้โปรโมชั่น การจัดทรงแบบนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น 4 ประตู Z ยกสูงไม่ว่าจะเป็นยกสูงเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้ได้แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ลูกค้าเพิ่มเติมนอกจากโปรก็คือเนี่ยฮะ อันนี้คือติดตั้งแก๊ปหลังคา อันนี้ลูกค้าเลือกงานของมอนซ่านะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะฮะลูกค้าจะให้เพิ่มเติมอะไรก็ แจ้งมาได้เลยค่ะเดี๋ยวผมตรงนี้ผมจัดให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแจ้งราคาก่อนที่จะติดตั้งอุปกรณ์ให้ลูกค้าเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ สวยงามรถสีบรอนซ์ก็เป็นรถสีอมตะอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้นะครับผม